สบายดี บรรยากาศตอนเช้าครึ้มๆ เด้อพี่น้องเอ้ย ฝนสิตก บรรยากาศครึ้มๆ มะม่วงไข่ต้นนี้สิหมดแล้วเนาะ หล่นหมดละ คืน ตะเบิ่นไปตัดมา จะลงเตาอีก สิเผาถ่าน มาแล้วก็เฮ็ดเลยได้ ว่าแต่มา ตัดเผาถ่านหมดแล้ว โตคอนใหญ่ๆ อันนี้ค่ะ สองคอนนะ ไปเอามาตอนแลงอันนี้นะ มาเมื่อวานนี้ มาแล้วก็บ่ได้พักผ่อนเลย เฮ็ดไปเลย เอาล้อตัดไม้ลงเตานี่ นี่ก็ซอยไม้ปาดไม้ มื้อเช้านี่ ปาดไม้ ไม้ที่เพิ่นปาดเป็นตับเป็นตับ มันก็มาซอยแป้น ปาดไม้แป้น ไปใส่แล้วออกไปซื้อยาสูบ ไปใส่จับรถไปกี่นี่ เอาเลื่อยน้องเขยเพิ่นมาปาด เลื่อยผัวนางหล่า เลื่อยเพิ่นแข้วหักไปสามแข้ว <laughs> เลื่อยประคักเลยว่าซะ ไปยืมเลื่อยน้องเขยเพิ่นมาปาดนี่ หน่อไม้กระทางออกกระแป้นเออเติด อาทูสะอาดตา มีแต่หน่อ สาบลาบอยู่พี่น้องเอ้ย เบิ่งนะกว่า ทำสิกินหน่อไม้แม่มอนนะ อุดมสมบูรณ์ หักก็หักเอาหน่อยาวๆ ไปค่ะ ยาวขึ้นหมดอีกเลยเด้นี่ สามหน่อนี่ เบิ่งนี่ค่ะ โอ้ย มะนาวเนี่ยก็เป็นลายหมากเด้อ มะนาวเนี่ยก็ดกเด้อ มะนาวต้นนี้ มีน้ำนะได้ ปิดกินได้แล้ว เป็นลายหมากอยู่ปีนี้ หมากนาวข่อย มาเบิ่งแลนน้อยลุงเบิ้น นี่ เพิ่นไปป่าเพิ่นได้แลนพี่น้อง ว่าสิเลี้ยงเมี้ยนนี่ จักสิเฮ็ดแนวใดไว้เนาะ หาเชือกยาวๆ มาผูกมัน ได้แลนน้อย แลนน้อย แลนน้อย มันอยู่ในกาบไม้ <laughs> เพิ่นแกะกาบไม้ออกแล้ว พอดีเห็นแลนน้อย จับเอา สิเลี้ยง ต้องหาแมงไม้ให้มันกิน มันกินแมงไม้ กินหมากกระบกเนาะแลน หากินหมากกระบกมาผ่ามันกิน หาแมงไม้ ต้องผูกเชือกยาวๆ เพื่อให้มันหากินนำหมู่นี่แหละ เลี้ยงเพิ่นเมี้ยน สิลองเลี้ยงลองเบิ่งแลนน้อยนี่ <laughs> มาแต่ป่าอีแม่ทำได้แล่นเพิ่นว่า เลี้ยงเมนเดอร์เพิ่นว่า <laughs> แต่เบิ้น เดี๋ยวสิลองเลี้ยงดูเบิ่งมันสิใหญ่บ่ ข้าวเดียวก็ยาว หักกระพ่นมือหักมือเห็ดนั่นไม้สมนะ ยาวอีกแล้วเด้นี่ สามหน่อเฮียงกันเลยนี่ ออกขนาดเลยนะไม้เลี้ยงน้องนี่ มักปีข่อย กล้วยสุกเขียวข่อย ออกลายหวีเลยเด้อสำสิกินเด้อ กล้วยสุกเขียว เครือนะก็ได้ ลายหวีเติบ อุดมสมบูรณ์บ้านแม่มนนะ ปลูกหยังก็เป็นเบิด เข้ามาทางใน ปิ้งมะเขือ ให้นางคีเพิ่นปิ้งมะเขือ สิเนียนมะเขือ คิดอยากเนียนมะเขือเด้อแม่มอนหมักเด้อเนียนมะเขือเด้อ กินบ่เปิดเด้อกินเนียนมะเขือนี่ มักหลาย ปิ้งสุกเขาก็เนียน ใส่ผักหอกผักหอมข้าวคั่ว แซ่บ นี่ทอดนมอีกแล้วเด้อนมสิเหลือเอาไว้เมื่อวาน ทอดเหลืองห้อยๆอันนี้แกงเห็ดขมลุงเบิ้นเพิ่นสิกินนี่ของเพิ่นอันนี้นะ แกงให้เพิ่น <laughs> เพิ่นมักกินเห็ดขมแม่มอนบ่มัก มันขม แกงให้แล้ว ไม่สมข่อยก็เต็มกระปุกบักใหญ่นะไม่สมข่อย อันนี้มันยาวหักเอามือเสานี่มาใส่น้ำเกลือเมี่ยน พอดีเอาตัวนี้ใส่แต่ก็พอดีพอเลยกระปุกตัวนี้ สิหาอันซื้อกระปุกอีกแหละมาใส่อีกแหละ นี่แต่ไม่เลี้ยงน้องเลย อันนั้นกระปุกปลาแดกอึ่งเด้ออันนั้นเด้อ พอแล้วเป็นเดือนพอแล้วยังสิกินมันอันนะ ซื้อปลาแดกอึ่ง2 กิโลมาเห็ด ปลาแดกอึ่ง2 กิโล ถ้าเบิ้ลปาดไม้เด้อพี่น้อง ปาดไม่เป็น
สบายดีเลยนะเด้อ ปาดไม้ต่อ
ปาดเห็ดไม่เป็นไม้อันนี้ลายงามเนาะไม้ยังวะ เออเป็นลายลาย งามเลย เห็ดเป็นผาซอยเป็นผาบ่
เออบางๆนี่ก็แบบเปิดผ้าเลย
เออซอยเป็นผา ซอยเมี่ยน เบิ่งเขาเบิ่นปาดไปเด้อพี่น้อง เอาไว้ใส่ตัวเองนี่แหละแป้นผาก็ได้ ได้เปลี่ยนผาเฮือนนี่แหละนี่ ตัวนี้แหละห้องตัวท้าวเบิ้นนอนนี่แหละ มันปวกกินดอกหมดแล้วนี่ จะได้แกะออก เปลี่ยนนี่แหละนี่ ไปเปลี่ยนฝาเฮือนนี่แหละ เบิ่งลาวเลื่อยไม้เนี่ย เขามางามนะ งามงามเสมอจิตเลย ลายงามอันนี้ไม้นี่ คัก แป้นผา ได้จักแผ่น สองสามแผ่น ได้สามแผ่น สามแผ่น สี่แผ่น ห้าแผ่น แม่นเนาะ เขาเคยเฮ็ดเคยจับทุกมื้อ แล้วก็เซียนในการเลื่อยไม้ มีฝีมือ ไผเห็นก็อยากได้ เลื่อยไม้งาม ระวังหั้นแหละ เฮ็ดนำเลื่อย บ่ระวังก็บ่ได้เด้ ปาดปีกออก การใช้ชีวิตครอบครัวแม่หมอนก็แบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย อย่าพาเปิดพาเบื่อเด้อ <laughs> อดสาเบิ่งเด้อ อดสาเบิ่งคลิปให้แม่หมอน อันนี้ก็กกบอนสี ให้นางคิงเสียหญ้าออกอยู่ได้นี่ บอนสี ลิ้นมังกร ให้นางคิงเสียออกอยู่นี่ งำ บ่มีกระถางใส่ ไปหากระถางมาใส่ เพิ่นเอาขี้เลื่อยไปจูดไม้ไปเผาถ่านนั่นอยู่ป่ามื้อเช้านี่ เพิ่นไปจอบเบิ่ง ไม้หมดว่าซั่นลืม <laughs> มาเฮือนซอยไม้บ่ลืมมัน จูดไม้จูดถ่านแม่นอยู่ป่า บ่หลายดอกเพิ่นเอาขี้เลื่อยนี่แหละไปถม ไม้หมดเพราะว่า ไปจอบมาเมื่อกี้นี่ ขี้เลื่อย เขามาเบิ่งทางในกลิ่นหอมห่วยๆ
ไปอยู่แล้วจ้า
เฮ็ดหยังขิงจะปิ้งหยังฮะ
ปิ้งให้ลุงเบิ้ล
ปิ้งสิ้นให้ลุงเบิ้ลเบิ่งฮะ
ลุงเบิ้ลผ่าเพิ่นปิ้งให้แน่
ปิ้งแล้วสุกแล้ว
ยังดอก
เออ
ยังเหลือง
ปิ้งสิ้นให้ลุงเบิ้ลลุงเบิ้ลเพิ่นอันนี้ กินสิ้น สิ้นควายเพิ่นบ่มักมันหมูนะเพิ่นบ่มักกินหมูปานใดได้เท่าเพิ่นนะ สุกแล้วแหละลูกเอ้ยแม่ว่า
เออลุงเบิ้ลแล้วก็มาอันนี้
เออพอดีแล้วสำนะสุกแล้ว
ก็แกงเห็ดนั่น
เออสิกินกับแกงเห็ดเพิ่นโอ้ยตกลงแล้วฮะคีบเอาหน่อยเด้อตุหลุมมา เออคีบใส่นั่นเนี่ยซะสุกแล้วแหละไปเรากินปาดใหม่แล้วลองเข้ามากิน อ่ะคลิปนี้ก็บ่มีหยังเนาะพี่น้อง ตื่นมาก็ถ่ายจอกแจกให้พี่น้องเบิ่งวิถีชีวิตครอบครัว โอเคบาย